ความรู้สึกเหล่านั้นได้เอ่อล้นขึ้นมาเพื่อเปิดพัฒนาการที่มีอยู่ เวลาไม่เหลือแล้วเพราะมันได้เริ่มขึ้นแล้ว next stage ความพัฒนาที่ไร้ขอบเขต แม้ว่าความตั้งใจทั้งหมดจะเป็นข้อแก้ตัวเพื่อที่จะก้าวต่อไป ฉันจึงต้องหลบซ่อนอยู่เรื่อยมา บางสิ่งที่เป็นแค่ฉากบังตา ทำให้ฉันสามารถมองดูได้จากที่ที่ใกล้ๆและบดขยี้พวกมันอย่างรวดเร็ว ก็ด้วยมือคู่นี้ของฉันเอง ความรู้สึกของเธอช่วยบอกฉันที่มันคือที่ใด แสงที่ส่องประกายที่ไม่อาจควบคุมภาพลวงตาทั้งหมดจะต้องถูกเผาไป ความรู้สึกนี้ที่ตั้งไว้จากเมื่อวานทำให้ฉันลืมมันไป No one ever know เสียงเรียกร้องของฉันไม่ว่าจะยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจ ไม่ว่ายังไงก็ยังไม่อยากลืมตา แต่ตอนนี้ต้องตื่น Super nova เพื่อจะชนะสิ่งที่ฉันกลัว จึงต้องก้าวเดินออกไปเพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งนั้น แต่ฉันก็ยังไม่คุ้นเคยกับการที่ต้องเสียใจภายหลัง เพื่ออนาคตของคนสำคัญ ที่ทุกคนได้ขอร้องให้ฉันปกป้องเอาไว้นั้น ฉันคิดแล้วคิดอีกจนถึงตอนนี้ มันควรจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วล่ะ เมื่อมองดูโชคชะตาทุกอย่างมันเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆ พลังที่รุนแรงพลังที่แข็งแกร่งจะเป็นปรากฏการณ์เปลี่ยนโชคชะตา ตัวของฉันเองในที่กำลังเกิดใหม่ ตอนนี้มันหยุดไม่ได้ No one ever know ในพลังของฉันว่ามันดังกังวานกึกก้องอยู่ทั่วโลก จะพิพากษาอยู่ในยุคสมัยใหม่ ในยุคสมัยนี้ Super nova ความรู้สึกเหล่านั้นได้เอ่อล้นขึ้นมาเพื่อเปิดพัฒนาการที่มีอยู่ Just no need to escape ตอนนี้ตัวฉันนะได้เปลี่ยนไปหรือเปล่าข้างในโชคชะตานั้น มันเป็นเหมือนดาวดวงน้อยที่กำลังพึงจะได้ส่องแส ง แสงที่ส่องประกายที่ไม่อาจควบคุมภาพลวงตาทั้งหมดจะต้องถูกเผาไป ความรู้สึกนี้ที่ตั้งไปจากเมื่อวานทำให้ฉันลืมมันไป No one ever know เสียงเรียกร้องของฉันไม่ว่าจะยังไงก็ไม่มีทางเข้าใจ ไม่ว่ายังไงก็ยังไม่อยากลืมตา แต่ตอนนี้ต้องตื่น Super nova เหนือในความมืดที่ยังเข้าไปไม่ได้ ฉันจะสร้างแสงสว่างครับไล่ความมืดพวกนั้นออกไปเอง